สำบายดีพี่น้อง
พ้อกันอีกแล้วครับ คือเก่าเหมือนเดิม
กินหยังบุบัดนี้
จัก ว่าจะตายบ่ได้เห็นได้ปากมุบมับมุบมับ
กินตำบักหุ่งโรงทานมื้อนี้
อันนี้เขาจะซื้อว่าน้ำแข็ง
ฮะ
ซื้อกระสอบ ซื้อสักกระสอบแล้วก็แบ่งให้เขาไป
วันนี้เราฝากท้องกับโรงทานพี่น้อง
ของหวาน
โรงทาน โรงทานกับโรงครัวติ เพิ่นเฮ็ดให้กินหมดมื้อเลยพี่น้อง ขอบคุณทางแม่ครัว ทางวัดหยังก่อไง
วัดเขาแก้วธรรมาราม อำเภอวิหารแดง
ของหวานก็อร่อยมาก ของหวานก็แซ่บแซ่บ
อันนี้ก๋วยเตี๋ยวพี่น้อง ก๋วยเตี๋ยว ก๋วยเตี๋ยว มีก๋วยเตี๋ยว มีส้มตำ มียำ ขนมครก แล้วก็อิหยังก่อน
บ้าบิ่นจ้ะ นี่ก็บ่ แซ่บพี่น้อง ของหวานนี่สุดยอดเลยของหวาน มีแต่แนวแซ่บๆ ทั้งกินของหวานทั้งกินตำบักหุ่งพี่น้อง ย่านแสบท้อง อยาก คึดอยาก บ่หยุดว่าบ่ต้องเอาไปหลาย ข้อยบ่กิน มันก็กินนำกันตั๊ว
กินหลายก็บ่ได้เด้อ เส้นสิออกดังหรอก
ของหวานสุดยอดเลย อร่อยมาก
ที่สดนะ รถเขาเจ้าไปยังไม่ยังเขาเจ้าขึ้นนะ ไม่มันยังออกบ่ได้จ้ะ ให้เกียงก็เลยไปบ่ให้
เปิดหน้า ก็ยังเปิดหน้ารถ
จำแบบ
สตาร์ทบ่ติด แซ่บพี่น้อง ขอให้เพิ่นได้บุญหลายๆ เนาะ เพิ่นเฮ็ดให้กิน
ปวดแล้ว ต้องทานมืดมื้อ แต่ว่าต่างจากบ้านเฮาเลย ของเฮาเขาจะมากิน แม่นบ่ กินแล้วบ่ห่อเด้ คันบ้านเฮาน่ะเสร็จแล้ว
บ้านเฮาน่ะ เอาถุงปุ๋ยมาใส่
อันนี้เขาจะกิน กินอิ่มไปอิ่มมันแล้วก็แล้ว แม่นบ่ คนมาเอาก็ได้บุญ คนให้ก็ได้บุญ มันก็บริสุทธิ์นะ แต่น้ำมันบ่บริสุทธิ์
หยังบ่บริสุทธิ์
กูมาเอา
น่ะ มีแอบแฝงบ่
มีตัว เอารถมาใส่เอานะ อันนี้ก็ยังมากินแค่อิ่ม อันนี้ห่อเนี่ยก็จะพออยู่ไปห่อ
ล่าสุด
ว่า
ยอดอันทิปลูกสาวมาฝากไว้นำพ่อยุทธเท่าใดละเฒ่า
3,500
เมื่อคืนนี่ล่าสุด ขอบคุณอีพ่อหยังก่อน
อีพ่อคำผอง
อีพ่อคำผอง
คำผอง คำผองก่อน อีพ่อคำผอง
ว่ามันคำผอง
อีพ่อคำผอง ทุเรียนหนึ่งลูกใหญ่ๆ 880 หน่วยเดียวนั่น
ป๊าด ให้พ่อยุทธบ่
ให้ลูกสาว
อุ้ย ว่ามันให้พ่อยุทธ
ได้หยังมาฝากพ่อยุทธวะติ
เออ
เอาไหม นั่น
เดี๋ยว
กำชับแล้วกำชับอีก ต้องฮอดมือลูกสาวเด้อพะนะ ว่าสิลอยกินก็สิบ่คือดอกพี่น้อง แต่ว่าไม่พ่อยุทธนั่น เอา ที่แรกผู้ข้าจะเบิ่งงูบักกะท่อนบ่ บ่แม่นก็
พับบ่
บักพับบ่ซั่นดอก บัดบายไปว่ามันแม่นบักม่วงแอปเปิ้ล เอา ขอบคุณ ขอบคุณที่พ่อคำพอง
หลายๆ หรือคำพอง
มื้อนั้นแล้วก็ปลาคอใหญ่มาให้ได้สามตัว
เออ สามตัว
ตัวมันใหญ่
แต่ว่ามันไปทางบ่ระเบือ
มาฝากให้ลูกสาวอีก 1,000 คะแนน
เอ้ย ทั้งหมากทุเรียนหน่วยหนึ่ง ทั้งเงิน 1,000 ว่าสิลักกินของลูกสาวแล้ว บ่กล้ากิน
แล้วเขาก็กินหรอก เพราะเขาบอกพี่น้องแล้ว เขาบ่ผิด แม่นบ่ เขาบ่ผิดเด้อบัดนี้ เพราะเขาบอกแล้ว เอ้า อิหยังก็สารภาพบาปต่อพระเจ้าแล้ว
ว่าลักกินของลูกสาวบ่
เขาซื้อจักถอดไหมก่อน
บ่ล่ะ
ฝันบ่หลับบ่นอนไป
รวมแล้วจักบาท รวมยอดแล้วจักบาทอยู่นำพ่อยุทธเดี๋ยวนี้ ของลูกสาว
เฮ้ย พ่อนิ่ม เตางอย 500 คะแนน
โอนมาเมื่อคืนนี่บ่
โอนมาเมื่อคืนนี่ ของแม่นุชเดี๋ยว
1,000 คะแนน
ของพ่อวิมล
อีก 1,000 คะแนน
เออ คันจะโมทนาน้อมเป็นปัจจัย 1,000 บาท
รวมยอดแล้ว
ปรารถนาอยากได้ควายน้อยให้ลักเอา เออ นี่เดี๋ยวเพิ่นยังทาแป้งมา เพิ่นยังได้ออกบ้านมาแล้วทาแป้ง แป้งบ่เข้าหน้าเลย
แป้งบ่เข้าหน้าคือบ่หยุด
ปรารถนาอยากได้ควายน้อยให้ลักเอา เออ เพิ่นมาบุญบุญนี้
บ่มีไผปั่นแจก
เอา รถอีหยังมาหลายแท้ แล่นเข้าหลังวืนวืน มันมีทางเข้าทางเดียวเนาะ ร้านค้าก็ได้
พากันว่า โอ้ย บัดอุ๋งอิ๋งคือหมานแท้เฒ่า บัดนั่นกันหมานแล้ว กันพ่อยุทธแหม ซั่นดอก
หมานคือกันนะ
กับแม่ติ่งแหมซั่นดอก
เพิ่นก็ให้รางวัลเลขท้ายไว้อยู่
เอาขอบคุณอีแม่ เอฟซีทางโลตัสมินบุรีกับมาหาลูกสาวกับมาหามานะน้อย แม่เรามาเล่นนำ
ก็มาให้แม่ติ่ง
200 คะแนน 200 คะแนน ขอบคุณหลายๆ เด้อ คุณแม่เด้อ ค่าน้ำค่ากาแฟ
พ่อนี่ก็ให้มากันนี่เลย 100 คะแนนคือกัน
ขอบคุณพี่น้องเอฟซี พ่อๆ แม่ๆ ลูกสาว
อันเจ้าโมทนาน้อมเป็นปัจจัย 1,000 บาท ปรารถนาอยากได้ควายแก้ว
ให้ซื้อเอา
ให้ซื้อเอา เออ เพิ่นว่าหยังก็เฮากินข้าว เฮากินเฮาก็อิ่ม บ่หอนไปอิ่มท้อง เข้าพุ้นผู้บ่กิน ของหวานพี่น้อง แซ่บแซ่บ คันผู้ใดพี่น้อง ผู้ใดอยากกินมาทันเด้อ
ต้องขอบคุณ
วัด ฮะ
ที่พ่อคำผอง คำพอง
ว่า
หมากเงาะ
เออ หมากเงาะมาเด้อ หมากเงาะแล้วว่าแจกคนกินไปเลยเด้อพะนะ แจกหมู่กินไปเลยพะนะ
ก็หมากเงาะ ถ้าหมากม่วงแอปเปิ้ลสุก แก้มแดงอ่องตอง ที่บ่หลับบ่นอนว่าจั่งใดก็แซ่บคักเด้
ถึงไปรับบักมี่โรงเรียน
ครับ
เอาคลิปนี้ไว้ส่ำนี้ซะก่อน พ้อกันใหม่คลิปหน้าครับ ผู้ข้าสิซดคำใหญ่ๆ สิยกถ้วยหู ก็เลยขอพี่น้อยน้องอวยลาลงซะก่อน สำหรับคลิปนี้ สำบายดีพี่น้อง